สวัสดีครับ อยู่กับช่องฟิวส์ พงศกร คนเมืองศรีครับ มันมื้อนี้มาเบิ่งไอ้เซียงก้อนเฮ็ดหยังน้อครับ
เฮ็ดสนู
สนู
ก้านลาน
อ๋อ สนู
สนูก้านลาน
สนูก้านลาน
สนูก้านตาลก็ได้ ก้านลานก็ได้ แล้วแต่เฮาหาได้ เพราะว่าของเล่นบ้านเฮาบ่ต้องไปซื้อดอก หาเก็บเอานำท่งไฮ่ท่งนานี่ กกลานมันก็ดับแนวหมดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ หายาก
มันบ่ได้หาง่ายๆ เลย
อันนี้หายากเนาะครับ
หายาก หวายก็หายากมันสิดับหมดทุกอย่างล่ะ
ครับ อ๋อ
ต้องอนุรักษ์มันไว้เด้อ ผู้ใดเห็นหวายก็อย่าสับหน่อมันกินหมดหลาย ปล่อยมันขึ้นนะ บ่ได้เฮ็ดขอบกระต่าขอบกระด้ง เอาหวายเฮ็ดทั้งนั้นล่ะ สมัยนี้เอาเชือกไนลอนเฮ็ด มันสิประโยชน์หยังเชือกไนลอน
อืม
นี่ก้านลาน เอาก็ซอย ซอยมันได้ สัดส่วนมัน บาดนี้ก็นี่คัน ปานสนูหวายพุ้นแล้ว บักอย่างยาวเลย
อ๋อ
2 เมตร
ได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ได้เลย โอเค แต่ว่ามันสู้หวายบ่ได้ หวายนี่อยู่ได้ คันรักษาดีๆ นี่ อยู่ได้เป็น 10 ปี สนูหวายนี่
อ๋อ
อาจารย์มันสิแพงบ่ ลองเข้าเพจพวกเนาะ ให้เล่นตามฤดูกาล ขายซื้อก็ขาย ขอได้ก็ให้คือเก่าล่ะ คนมัก ด้ายลังสาม
ครับ
สมัยโบราณ
ครับ
นี่บ่มันสามแล้ว 3 2 6 ก็หกเด้นี่ หกก็ดัง คันมันสิดัง คันมันบ่ดัง มันก็บ่ดังเท่านั้น <laughs> แม่นบ่เจ้าว่า
แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ
คันมันบ่ดัง มันก็บ่ดังติ
ครับ
คันคนมันจะดังนั่น ก่อไฟก็ดัง เขาเอิ้นดังไฟบ่
โอ้ เออ อันนั้นก็เอิ้นดังคือกัน
ดัง อยากดังบ่เขาว่า แหม ถามกวนๆ เมืองไปเมืองมา โอ้ ดังไฟ
<laughs> ดังอีหลี ดังไฟ
ดังอีหลี ดังไฟ นี่ นี่ ขี้สูดก็แกะขี้ดังคือเก่าล่ะ ขี้สูด
สูตรเก่าแม่นบ่ครับ
สูตรเก่า แต่ว่าแกะ ส่วนที่ทามันเป็นขี้ดังได้ มันก็โดนเลย
อ๋อ
ส่วนที่แกะได้เป็นปีมันได้เลยก่อนท้อจอมก่อย อยู่ในนี้
โอ้ อยู่ในนั้น
ขี้สูด ถึงบ่น้อ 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 โอ้ย ลุกก็โอย นั่งก็โอย
เกือบถึง
เกือบถึง โอ้ ลมมาเนี่ย มื้อแลงขึ้นได้บินแท้ ว่าว
ได้บินแน่นอน
บินแน่นอน
บินบาทบ่
ว่าวบิน
อ๋อ
อันนี้มันเกิน มันเส้นใหญ่มันก็บ่ดังเลย
อ๋อ
เขาเรียกว่ามัน โอ้ย ต่อ
ถ้าฟังเสียงเนาะ สิเป็นเสียงแบบใดเนาะ
โอ้ เข่งขึ้นอีก ดังเลยนี่ มันสิเข่งได้บ่ล่ะ เข่งมันสิบ่ปัด
ลองเบิ่ง
ปัด ปัด เอา
อยู่บ่
อยู่
อยู่ อ่ะ บ่อยู่ก็ไปละ
บ่อยู่ก็ไปละ
ฟังเอา
เอาเสียงได้บัดนี้นะ สนูใบลาน
สนูใบลาน
ยิงว่าวละสนูใบลานเสียงดัง เด้อ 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 มันต้องใส่หัวแล้วครับ ที่สูตรอยู่ไหน ที่สูตรเรา ใส่ที่สูตรก่อน